ระวังไม่ถึงนะคะ สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ แนนเอาเคล็ดลับการปลูกพริกให้สวยงามนะคะ พริกที่ปลูกลงในกระถาง ปลูกลงในเข่ง ดูแลยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เคล็ดลับในการปลูกพริกยังไงให้ดกติดลูกเยอะแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบการปลูกผักสวนครัวในตะกร้าเข่งนะคะ แล้วก็การปลูกผักสวนครัวในพื้นที่จำกัดค่ะ ผักสวนครัวกลุ่มนี้นะคะ ตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นก็คือกลุ่มของพริกนะคะ ซึ่งแนนปลูกในกระถางสิบนิ้วนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ แนนใช้ดินแบบไหนแล้วก็วางยังไงให้ปุ๋ยแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกพริกสวยๆกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมดินสำหรับบำรุงกันนะคะสำหรับการบำรุงผักที่มีผลนะคะ แนนจะใช้ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ซึ่งการเติมดินหรือว่าเติมปุ๋ยของแนน แนนจะผสมกันกับดินในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะสำหรับในสวนของแนน แนนจะใช้ดินอยู่สองตัวนะคะ ก็คือดินถุงฟ้ากับดินถุงขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อดินกันนะคะสำหรับดินถุงฟ้าตัวนี้เป็นดินขุยมะพร้าวผสมแกลบดำนะคะ เนื้อดินจะมีลักษณะร่วนซุยนะคะ นี่นะคะ ลักษณะดินที่แนนใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ เลยก็จะเป็นกลุ่มของขี้ไก่หมักไบโอนะคะ สามกิโลต่อหนึ่งถุงนะคะ ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองก็คือเป็นดินหมักใบก้ามปูนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นดินเหนียวนะคะ แล้วก็มีส่วนของใบก้ามปูที่หมักแล้ว แล้วก็ใบไม้ที่ร่วนซุย มีการผุกร่อนของกลุ่มใบไม้ทับถมนะคะ อันนี้คือลักษณะดินนะคะ จะให้ดูดินสองส่วนนี้นะคะ นี่ตัวแรกนะคะ เป็นแบบนี้ ตัวที่สองเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งสองตัวนี้ใครที่ชอบปลูกผักสามารถปรับเปลี่ยนอัตราส่วนได้นะคะสำหรับกลุ่มของผักสวนครัวแนนจะเน้นใช้ดินหมักใบก้ามปูเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นการผสมเพื่อโรยดินแล้วก็ผสมปุ๋ยขี้ไก่แนนจะใช้สองแบบเลยนะคะ เพื่อให้ไม่เขาแน่นจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยค่ะ ขี้ไก่ตัวนี้เป็นขี้ไก่ที่หมักไบโอแก๊สนะคะ ก็คือดึงเอาแก๊สชีวภาพออกไปแล้วนะคะ ดังนั้นขี้ไก่ที่ได้มาจะไม่มีกลิ่นแล้วนะคะ แล้วก็ลักษณะของเขาสวยงามมากเลยนะคะ เขาจะนุ่มแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเอามาผสมดิน จะทำให้เนื้อของเขาเข้ากับดินได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมนะคะสำหรับใครจะปลูกพริกต้องมีที่วางให้เขาได้รับแสงแดดจัดนะคะ เนื่องจากพริกหรือว่าผักที่มีผลถ้ามีแสงแดดน้อยจะไม่ติดลูกนะคะ หรือว่าติดลูกน้อยค่ะ ถ้าอยากใครอยากทำให้ดกๆต้องเอาวางในที่มีแสงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบำรุงกันด้วยการใช้น้ำหมักชีวภาพกันนะคะ ให้ ขี้ไก่ของเราย่อยสลายได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้พืชนำไปใช้ได้ไวนะคะ แนนก็จะเติม อี เอ็ม เพื่อให้ อี เอ็ม ของแนนลงไปย่อยสลายนะคะ สำหรับน้ำสิบลิตรนะคะ แนนใส่ อี เอ็ม ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยประมาณหนึ่งแก้วนะคะ หนึ่งแก้วประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวที่ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือกลุ่มของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ตัวนี้จะทำให้พืชผักของเราเขียวสวยงามค่ะ แล้วก็ไม่ซีดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยต้นไม้ของเราจะติดดอกออกผลได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ใช้ลงเทลงไปเลย ถ้าเป็นการลดลาดลงดินแนนใช้ความเข้มข้นสูงได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นการ ฉีดพ่นจะใช้เจือจางค่ะ ตัวนี้ใส่นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ อืม ลดลาดลงไปเลย
ก่อนทำการลดลาดด้วยน้ำหมักชีวภาพ จะต้องรดน้ำเปล่า ให้ดินในกระถางชุ่มก่อนนะคะ เพื่อให้ประสิทธิภาพของน้ำหมักได้ผลค่ะ แล้วก็ระวังเรื่องความเข้มข้นของน้ำหมักชีวภาพด้วยนะคะ ผักของเรา จะเขียวสวยงามและใบไม่ไหม้ค่ะ
เวลาที่เหมาะในการรดน้ำหมักนะคะ คือช่วงค่ำนะคะ หรือช่วงเย็นที่มีแสงแดดอ่อนๆนะคะ อย่ารดน้ำหมักในช่วงกลางวันที่มีแสงแดดจัดค่ะ จะทำให้ใบของผักของเราไหม้นะคะ สำหรับความถี่ที่เหมาะสมในการให้น้ำหมักชีวภาพนะคะ ควรจะให้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการปลูกพริกของแนนเห็นไหมคะว่าพริกดกมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกกลุ่มไหนนะคะ เราสามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ ปลูกพริกลงในเข่งหรือว่าปลูกในกระถางสิบนิ้วนะคะ เห็นไหมคะ ดกมากๆเลยนะคะ และเมื่อเวลาเราจะทำการบำรุงใบของพริกนะคะ หรือว่าการทำให้ดิพริกติดยอดสวยๆแบบนี้ เราสามารถบำรุงโดยการใช้ฮอร์โมนได้นะคะ ซึ่งแนนจะทำการฉีดฮอร์โมนนะ ฮอร์โมนที่ใช้จะเป็นฮอร์โมนที่ผลิตเองก็ได้ ได้แก่กลุ่มที่เป็นฮอร์โมนนมหรือฮอร์โมนไข่นะคะ พริกของเราเวลาที่ติดดอกแล้วเขาจะติดสวยแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะ ก่อนที่จะทำการบำรุงน้ำหมักใดๆนะคะ คำเตือนนะคะ แนนแนะนำให้รดน้ำผักให้ชุ่มนะคะ ด้วยน้ำเปล่าก่อน ค่อยทำการฉีดหรือสเปรย์ฮอร์โมนต่างๆนะคะ เพื่อให้พืชของเราสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ดกมากๆเลยนะคะ ให้เห็นแบบนี้เนาะ แนนทำให้ดูแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบการปลูกผักของแนนนะคะ ปลูกง่ายๆนะคะ ปลูกในกระถางปลูกในพื้นที่จำกัด ก็สามารถทำได้ง่ายค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะมีพื้นที่น้อยๆนะคะ เราก็สามารถปลูกผักสวนครัวกินเองได้นะคะ ใครที่ชื่นชอบการปลูกผักของแนนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ใครที่มีคำถามนะคะ อยากถามแนนนะคะ หรือว่าแจ้งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสามารถเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแนนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ